เตรียมหนาวนักบินลุฟฮันซ่าเตือนจะสไตร์หยุดงานเหตุเพราะเจรจาขอขึ้นค่าจ้างไม่สำเร็จ ถ้านักบินเขาหยุดงานแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่มีคนขับเครื่องบิน <laughs> ไม่มีคนขับเครื่องบินแล้วเกิดอะไรขึ้นเครื่องบินก็ไม่บินเครื่องบินแล้วไม่บินก็เกิดอะไรขึ้นก็เที่ยวบินนั้นก็ต้องมีการยกเลิกหรือก็เลื่อนไปแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกก็ผู้โดยสารที่จะบินในช่วงนั้นๆก็ซวย เรียกได้ว่าเป็นโดมิโนเลยนะครับก็คือไม่ได้เพิ่งเกิด แต่ว่าเกิดมาหลายเดือนแล้ว ก็ช่วงนี้พูดเรื่องนี้ประจำเหตุเพราะว่า พนักงานขาดแคลนจากการที่จิตตกปิดจากเรื่องของโควิดไปเป็นปีๆลุฟฮันซ่านี่ประเทศอะไร เยอรมนีนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวไปแล้ว British Airways นะครับ จะ เลิกเที่ยวบินในช่วงฤดูหนาวก็คือตั้งแต่1ตุลามั้ง ไปจนถึง31มีนาไป 10,000 เที่ยวบิน ลุฟฮันซ่ายังไม่มีข่าวแต่ว่าเชื่อว่าก็จะมีแล้วก็จะมีจริงๆก็คือนี่ไงนักบินนัดหยุดงานประท้วง ก็ไม่เข้าใจจริงๆเคยพูดถึงในข่าวแบบนี้มาแล้วที่นักบินเขาก็ คือเขาก็ทำงานหนักขึ้นไงถูกไหม โดยที่ได้ค่าจ้างที่ไม่สมเหตุสมผลมัน ก็น่าเห็นใจอยู่แล้วทำไมทางบริษัทนี่คือยังไงอะ งกมหางกหรือยังไงว่าขึ้นค่าจ้างเขาก็เท่าที่เคยพูดข่าวนั้นมาก็ไม่ได้ขอขึ้นเยอะนะ ก็10หรือ 20% เท่านั้นเองไม่ได้แบบว่าเอ้ยต้องจ่ายสักหลายเท่าตัวหรืออะไรเงี้ยแต่ถึงแม้จะจ่ายหลายเท่าตัวแต่ว่าค่าจ้างพนักงานก็ สักช่วงเวลาหนึ่งเพราะว่ามันเป็นการขึ้นเพราะว่าพนักงานต้องทำงานหนักขึ้นใช่ไหมก็สมเหตุสมผลไม่ได้ต้องขึ้นตลอดกาลสักหน่อยใช่ไหมทำไมถึงไม่ยอม แล้วทีนี้มันก็เลยจะกระเทือนกับตัวสายการบินเองถ้าเกิดว่าต้องมีการเลิกเที่ยวบินในวันนั้นเพราะว่าไม่มีคนมาบินให้เนี่ยก็ผู้โดยสารก็จะต้อง บางส่วน ก็จะต้องขอคืน และบางส่วนก็จะที่ยังอยากเดินทางอยู่ก็จะต้องเลื่อนแล้วเลื่อนแล้วก็จะกระเทือนเป็นลูกโซ่เพราะว่าพวกที่ เป็นวันถัดๆมาก็ ก็เลื่อนแล้วคือเลื่อนไปไหนอ่ะก็ต้องเลื่อนไปเที่ยวบินของ วันถัดไปถ้ามีใช่ไหมถ้า หรือว่าของสายการบินอื่นหรืออย่างเงี้ยคือที่นั่งมันก็จำกัดนะเที่ยวบินฉะนั้นคนที่วันถัดๆมาเขาจะโดนด้วยหรือเปล่า ครับก็คือมหากาพย์เรื่องนี้ก็ยังไม่ยอมจบ เดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับก็คือนักบินของลุฟฮันซ่าเนี่ยก็เตือนว่าจะสไตร์ เหตุเพราะว่าการเจรจาล้มเหลว ที่จะขอขึ้นค่าจ้าง ก็คือนักบินของสายการบิน เรียกว่าเรือธงของเยอรมนีเลยคือลุฟฮันซ่าเนี่ยซึ่งก็บินไปทั่วโลกใช่ไหมคนไทยก็ใช้เยอะไปยุโรปนี่ก็ไม่ได้มีแต่เยอรมนีนะ ก็คือมี จุดหมายปลายทางที่ต้องมาต่อเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีเนี่ยหลายมากคือเขามีฐานที่แฟรงก์เฟิร์ตกับที่มิวนิกแต่แฟรงก์เฟิร์ตนี่เยอะประมาณ 70% มิวนิกแค่ 10% แล้วมาต่อเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ตหรือมิวนิกแล้วก็ไปยุโรปประเทศอื่นฉะนั้นคนที่บินลุฟฮันซ่าเหมือนกันที่ไม่ใช่เยอรมนีก็เกี่ยวด้วย ก่อนหน้านี้เคยมีการเตือนมาแล้วว่าประมาณ ปลายเดือนสิงหาละมั้งหรือยังไงก็ จริงๆอาจจะผ่านมาแล้วเตือนมาแล้วครั้งหนึ่งกลางเดือนปลายเดือนไม่สำเร็จเดี๋ยวอาจจะต่อกันใหญ่ก็ได้ ไม่ใช่นักบินเป็นรายบุคคลแต่เป็นสหภาพเลย ซึ่งมีสมาชิกเป็นนักบินกว่า 9,600 คนนี่ เชิงว่าไม่ใช่ไม่จ่ายเพิ่มให้แต่ว่า ก็คือให้ไงให้ก็ให้ไม่พอให้น้อยไป คือเขาบอกว่าไม่ได้ หวังแค่ค่าจ้างให้ขึ้นระยะสั้นแต่หวังกับการปรับโครงสร้างค่าแรงของอาชีพนี้ในอนาคตทั้งหมด คือคิดว่าของเดิมคงไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องของค่าแรงอยู่แล้ว เคยได้ยินว่าอยากให้ปรับไปตามเงินเฟ้อด้วย คือก็เข้าใจส่วนหนึ่งว่า ทางสายการบินก็เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นและก็ต้องมีผู้ถือหุ้นซึ่งเท่ากับว่ามันมี4เส้าด้วยกันมั้งคือซวยสุดคือลูกค้าไม่มีปากมีเสียงใดๆทั้งสิ้นเลย อย่างมากก็ได้แค่คืนเงินหรือว่าเลื่อนแต่ว่าความเสียหายที่ต้องเลื่อนหรืออะไรนี้คือ <laughs> อะไร ลูกค้านี่คือด้อยสุดเสมอ แล้วก็ฝ่ายที่2คือพนักงานซึ่งรวมในข่าวนี้คือรวมกลุ่มกันเข้มแข็ง 9,600 คนคงเกือบทั้งประเทศละมั้ง มีอำนาจต่อรองไงฉันไม่ทำงานให้สักอย่างคุณจะทำไม ส่วนกลุ่ม3คือผู้บริหารของบริษัทสายการบินนี้ ซึ่งก็อยู่ในฐานะหนักใจเพราะว่าอีกฝ่ายสุดท้ายคือผู้ถือหุ้นก็คือคนที่มาลงเงินให้ ก็คือให้ทุนในการดำเนินงานปุ๊บเขาก็ต้องไม่ยอมเพราะว่าการที่ อันนี้มันเท่ากับว่าขึ้นค่าแรง มากเกินเหตุคือไม่ใช่ขึ้นไม่ได้ขึ้นมากเกินเหตุหรือว่าอะไรต่างๆก็ทำให้เพิ่มไอ้ต้นทุนการดำเนินงานก็อาจจะทำให้กำไรตกต่ำลงเพราะมันก็ตกต่ำมาหลายปีแล้วเพราะว่าเรื่องของโควิดด้วยน้ำมันแพงด้วยสารพัดครับเท่ากับว่าสาเหตุที่แท้จริงคือรัฐบาล ที่ออกมาตรการอะไรที่จิตตก โดยเฉพาะเยอรมนีจนถึงทุกวันนี้ยังจิตตกอยู่เลย ที่มีข่าวว่า1ตุลาเดี๋ยวเตรียมกลับมาใส่หน้ากากหรือคนเข้าประเทศอาจจะต้องมีการตรวจโควิดหรือกักตัวก็เพิ่งพูดไปวันก่อน แต่ว่าลอยตัวไปเลยไม่มายุ่งอะไรเลยรัฐบาล ครับก็คือ เขาบอกว่า ตอนนี้คือมีในองค์กรนี้มีการโหวตนะครับซึ่งได้คะแนนเสียงองค์กรของพนักงานของนักบินเนี่ย ได้คะแนนเสียงถึง 97.6% แต่ในระหว่างที่รอการดำเนินการนี้อยู่เนี่ยทางคนทำงานเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้ <laughs> สามารถหยุดงานหรือทำอื่นๆได้ระหว่างที่รอ การเจรจานี้ให้จบสิ้น จำได้ไหมครับปลายเดือนกรกฎาคมเคยแล้ว หยุดเที่ยวบินเป็นร้อยเที่ยวบินภายในแค่ วันเดียวเท่านั้นที่ทั้งมิวนิกและก็แฟรงก์เฟิร์ตด้วยเคยแล้วมารอบหนึ่งยังไม่จำหมายถึงว่า <laughs> คนที่ไม่ยอมขึ้นค่าแรงค่านี้ยังไม่จำ แต่ตัวผู้บริหารสูงสุดคือ CEO ของ ลุฟฮันซ่า เองก็บอกว่าการเจรจาก็คงค่อนไปทางแง่บวกนะแล้วทำไมนักบินยังจะมา ขู่ว่าเดี๋ยวจะสไตร์อยู่อีก เหมือนว่าการดำเนินการนี้ ได้รับเสียงคะแนนเสียงจากนักบินที่อยู่ในกลุ่มทั้งหมด 97% เนี่ยจะเริ่มต้น ในวันที่31สิงหาโอ้อีกไม่กี่วันเอง ก็คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่การท่องเที่ยวได้ฟื้นตัวกลับมาอย่างแข็งแกร่ง คือ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันมีผู้โดยสารถึงนักท่องเที่ยวถึง250ล้านคน ได้เข้ามาสู่ยุโรปแล้วทั้งที่มีไอ้เรื่องนี้นะ <laughs> มันคงเยอะแล้วมั้งครับเรามองว่าน่าจะเป็นเรื่องเดือดร้อนมากทำไมยังแก้กันไม่ได้แต่ว่าเขาอาจจะมองว่ามันเยอะแล้ว คือถ้าเทียบกับช่วง 5 เดือนแรกของปีที่แล้ว5 เดือนแรกของปีนี้เทียบกับ5 เดือนแรกของปีที่แล้วเพิ่มขึ้นถึง 350% โอ้ เหตุเพราะว่ามีการไม่ใช่เพราะโควิดคลี่คลายแต่เป็นเพราะมีการเลิกมาตรการโควิดกันไปเกือบทุกประเทศนั่นเองสรุปโดยรวมก็คือยุโรปมีการฟื้นตัวด้านการท่องเที่ยวอย่างแข็งแกร่งโดยเฉพาะในเดือน เมษายน ก็มันแข็งแกร่งตั้งแต่ต้นปีไงตอนปลายปีก็มีปัญหาไงประมาณว่าทำงานจนล้าแล้วไม่ไหวแล้วก็เลย โวยวายถ้าจะให้ทำแบบนี้ต้องขึ้นค่าแรงมาอีก ครับแต่ก็ยังไม่ลงตัว ก็ยุโรปฟื้นตัว ถึง 458% ในขณะที่อเมริกาฟื้นตัวแค่ 122% ก็ไม่ใช่แค่ที่ยุโรปนะก็วันก่อนที่พูด ที่มีปัญหาพูดวันก่อนพูดข่าวก็ออสเตรเลียซึ่งอยู่กันคนละซีกโลกก็มีปัญหาเที่ยวบินล่าช้าขาดแคลนพนักงานเช่นเดียวกันจนกระทั่งผู้บริหารเลย ซึ่งของที่อื่นยังไม่เคยเห็นข่าวว่าจะทำแบบนี้เลยบอกว่าต้องสละชั่วโมงการทำงานบางส่วนมาช่วยทางพนักงานภาคพื้นเข็นของ ผู้บริหารลงมาเข็นของเองเลย คือข่าวนี้เขาไม่ได้ระบุวันที่อย่างชัดเจนมากแต่แค่เหมือน กับคาดเดาว่าน่าจะเป็น31สิงหาคมที่จะมีปัญหาอะไรกันสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้อธิบายว่า แล้วไอ้ที่เจรจากันไม่สำเร็จเนี่ยไม่สำเร็จยังไงแล้วเขาต้องการขอขึ้นค่าแรงเยอะขนาดนั้นเลยหรือแค่เคยเห็นจากข่าวอื่นมาว่าน่าจะประมาณไม่ถึง 10% ที่เขาเคยขอนะแต่ว่าก็ไม่ยอมนะครับไม่ยอมฉะนั้นก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีอะไรต่อมาอีกหรือเปล่า ฉะนั้นใครที่เดินทางตอนช่วงต้นเดือนก็ช่วงปลายเดือนต่อถึงต้นเดือนกันยาก็คงต้องจับตาดูกันนิดนึงนะครับครับก็คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ